เอ้า สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่องเจริญละห้าห้านะครับผมวันนี้ อยู่กับคอนเทนต์ <laughs> รถพัง อี พี สามนะครับผม ชิลเหลือเกินคอนเทนต์รถพัง อี พี สาม สอง อี พี แรก สอง อี พี แรกนะครับผมรถแบตหมดนะฮะ อี พี สาม สายคลัตช์ขาดนะครับผม เท่เหลือเกินนะ แปลกคนไหมล่ะ อันนี้เขาแนะนำว่าให้เราเดินไปซื้อสาย สายคลัตช์ตรงนู้นนะครับผม ไม่รู้ว่าไกลไหมผมเดินเอาเนี่ย เดินจริงจริงจัง เดินไม่ได้ขี้หมูเดิน เดินแบบโคตรจริงจัง อี พี หนึ่ง เหนื่อยปะ ร้อนยังเลย ใส่เสื้อช็อปด้วยประเด็นอะ ตังก็ไม่รู้จะพอไหมเนี่ยร้อยเดียวเนี่ย รถเราฝากยายจอดไว้ตรงนู้นนะครับผม ร้อนเอาจริง อยากพักเหนื่อยมากเลยวะ เดี๋ยวตัดช็อตไปลงกึกกึก เดี๋ยวเราไป เดินกันดีกว่า ทำแบบ เห็นไหม ผมเดินแบบเหนื่อยมากเลยนะ เอาจริงก็แม่งเป็นการเดินที่โคตรเหนื่อยเลย เชื่อป่ะว่าแม่งเหนื่อย ตอนนี้เราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะได้พักตอนไหน <laughs> สักพักหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะได้พักตอนไหนไง วันวันอลเวง สุดยอดรายการนะครับผมวันวันอลเวง รายการตัวเองนะฮะ พี่เขาแนะนำว่าเฮ้ยให้เปลี่ยนช่องจากเจริญละเป็นภาระ ท้อว่ะ เปลี่ยนชื่อช่องแม่ง หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น ชื่อเจริญละทีแล้ว เหนื่อยวะจริง ไหนวะร้านซ่อมอยู่ตรงไหนเนี่ย หลังจากที่ภาพตัดไปเมื่อกี้เนื่องจากเราคุยกับพี่เขามานะครับผม พี่เขาก็ได้บอกให้เราลองเข็นกระตุก ซึ่งเราก็ลองแล้วแหละ ซึ่งมันก็ไม่ติด ลองทำทุกวิถีทางแล้วแม่งไม่ติดดึงสายคงสายคาดไว้อย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น ให้มันได้มันไม่ได้ไง คือยังไงกูก็ต้องเปลี่ยนอ่ะเออ คือมันมาทำน้องต้องเปลี่ยนอย่างแล้วเนาะ ยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนแหละ ไม่เปลี่ยนไม่ได้อะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ลองเดินไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับผม ว่ามีไหมอะไรยังไงไหม ถ้ามีก็คือรอด ถ้ามีก็จบ ท่านผู้ชมครับ <laughs> คิดว่าจะจบแล้วแหละ เพราะว่า พี่เขาจะมารับ จบอยู่แค่นี้คุณดูทรงละ รับกูแล้ว ทำไงอ่ะ
แดงกระเทียมพริกแห้งปลากระป๋องอาหารทะเลแห้ง ขายกันถูกๆนะครับ ด้านหน้าด้านในนะครับสนใจหอมแดงกระเทียมพริกแห้งปลากระป๋องอาหารทะเลแห้งนะครับ
ไม่มีใครอะไรรถยนต์นี่รถจักรยานยนต์นี่ครับ
ที่เรามา ถูกครับปลากระป๋องหนึ่งแพ็คหนึ่งร้อย สนใจอาหารทะเล
ดูละเอนะซึน เราจะเดินต่อหรือพอแค่นี้ดีวะ
ปลากระป๋องแพ็คละหนึ่งร้อยนะครับขายกันราคาโรงงานครับปลากระป๋องแพ็คละร้อย เราต้องการอาหารทะเลนะครับขายกันถูกๆครับเป็นปลาหมึกแห้งเป็นปลาหวานงานะครับ มีกุนเชียงมีปลาขี้โกมีปลาทูหอมนะครับเราพร้อมจำหน่ายขายกันถูกๆนะครับ
ครับ
สนจิตสนใจก็เรียนเชิญออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้หอมแดงกระเทียมพริกแห้งปลากระป๋องอาหารทะเลแห้ง ขายกันถูกๆนะครับ เอาด้านหน้าด้านในนะครับสนใจ
กูเดือดร้อนกูต้องมานั่งฟังเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งปลากระป๋องอาหารทะเลแห้งนะครับ วันนี้เรามาจำหน่ายขายกันถูกๆครับปลากระป๋องหนึ่งแพ็คหนึ่งร้อย
หล่อปะ คุณว่าผมหล่อปะ
สนใจอาหารทะเลแห้งเราก็มีมาจำหน่ายนะครับ วันนี้เรามีปลาหมึกแห้งมีปลาหวานงา มีกุนเชียง อ่ามีปลาขี้โกมีปลาทูหอมมาจำหน่ายถึงหน้าบ้านหน้าซอยนะครับ ขอเชิญนะครับ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งขายกันถูกๆ ยกมือดักโบกมือเรียกกันได้นะครับปลากระป๋องแพ็คละหนึ่งร้อยนะครับ ขายกันราคาโรงงานครับปลากระป๋องแพ็คละร้อย ต้องการอาหารทะเลนะครับ ขายกันถูกๆครับ ปลาหวาน มีกุนเชียงมีปลาขี้โกมีปลาทูหอมนะครับ เราพร้อมจำหน่ายขายกันถูกๆนะครับ สนจิตสนใจก็เรียน
งั้นว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปต่อแล้วกันนะท่านผู้ชม เราพักเนี่ยมาสักพักหนึ่งละ เดินไปต่อเดินไปต่อ
ครับ ด้านหน้าด้านในนะครับสนใจ
เขาบอกประมาณโลนึงอะ
ปลา
กูเดินมาห้าร้อยเมตรกูยังไม่เจอเชี่ยอะไรเลย
วันนี้เรามาจำหน่ายขายกันถูกๆครับปลากระป๋องหนึ่งแพ็คหนึ่งร้อย สนใจอาหารทะเลแห้งเราก็มีมาจำหน่ายนะครับวันนี้เรามีปลา ปลาหวาน ปลาทูหอม
เดินต่อเดินต่อ คอนเทนต์ชีวิต เชื่ออะไรเนี่ยการใช้ชีวิตของกูแต่ละวันเนี่ย โคตรน่าสงสารเลยรถพังไม่เว้นแต่ละวันน่ะ คิดดูดิน่าสงสารแค่ไหนสปอนเซอร์ก็ไม่มีช่วยกูเลย เพราะให้ได้ช่วยซ่อมรถใหม่ก็ซื้อรถใหม่มาครับดึง ไม่มีเลย ชีวิตกู วอล์กทดละตอนเนี้ย เดินไปด้วยคิดไปด้วย เฮ้ยตอนนี้กูกูกูกลัวอย่างเดียว กลัวหมาว่ะไอ้เหี้ย รถกูกลัวเขาไปค้นของแม่ก็ของหายอะไรอย่างงี้ แต่ โทรศัพท์ ไหนวะ กูถ่ายคลิปอยู่นี่หว่า คืองี้ เดือดร้อนมาก เฮ้ยแม่ร่องมันหักจังวะ ยังไง เห็นทางออกแล้วแสงสว่าง แสงสว่างอยู่ด้านหน้า แม้นชีวิตได้ผ่านคืนวันนั้นโหดร้าย กูเนี่ยมันเลยจะผ่านสักทีวันนั้นโหดร้าย เดินมาตั้งไกลเลยเนี่ยยังไม่พบร้านขายอะไรมอเตอร์ไซค์เลย ไกลหายเลย เหนื่อย เหนื่อยชิบหายเลย นี่ก็เดินมาตั้งไกลแล้ว ยังไม่เห็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์สักร้านเลยวะ <coughs> เดินจนจะสั่งเดินจนสำลักน้ำแล้วเนี่ย มีไหมมีไหม